หลังจากที่รัฐบาลนะคะ เตรียมเดินหน้าที่จะเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ หรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่ค่ะ เพื่อทบทวนผู้มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนเก่าที่อาจจะมีคุณสมบัติหลุดจากเกณฑ์ไปแล้ว และคนใหม่ที่คุณสมบัติเข้าเกณฑ์แต่อาจจะตกหล่นค่ะ จนไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในโครงการที่ผ่านมา เพื่อช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยให้เข้าถึงสิทธิช่วยเหลือจากรัฐบาลที่แท้จริงค่ะ โดยเบื้องต้นนะคะ คุณสมบัติผู้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ยังคงเป็นไปตามกำหนดเดิมที่แจ้งไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง นะคะ ต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป สอง รายได้ต่อปีของบุคคลนะคะ และรายได้เฉลี่ยของครอบครัวไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีค่ะ รวมถึงทรัพย์สินทางการเงินอย่างเงินฝาก สลาก พันธบัตร และตราสารหนี้ของภาครัฐ ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีด้วยเช่นกันค่ะ สาม ไม่มีวงเงินกู้หรือวงเงินกู้บ้านไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาท และวงเงินกู้รถไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท สี่ ไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือมีกรรมสิทธิ์นะคะ แต่ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขค่ะ ห้า กรณีไม่มีครอบครัวนะคะ ห้องชุดต้องไม่เกิน สามสิบห้า ตารางเมตร และที่ดินที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรไม่เกิน หนึ่ง ไร่ และใช้ในการเกษตรไม่เกิน สิบ ไร่ค่ะ มีบ้านพร้อมที่ดิน บ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ตึกแถวไม่เกิน ยี่สิบห้า ตารางวา และรวมกันแล้วนะคะ พื้นที่การเกษตรต้องไม่เกิน สิบ ไร่ค่ะ หก ไม่มีบัตรเครดิต เจ็ด ต้องไม่เป็นภิกษุ สามเณร ผู้ต้องขัง บุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ ข้าราชการ พนักงานราชการ ผู้รับบำเหน็จรายเดือน ผู้รับบำนาญ ข้าราชการการเมือง รวมถึงสสและสวส่วนกรณีที่หลายๆคนนะคะถามเข้ามานะคะว่าผู้ที่มีประกันสังคมสามารถลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้หรือไม่นะคะ ล่าสุดนะคะ มีรายงานจากข้อมูลสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะ ว่าผู้ประกันตนในมาตรา สี่สิบ นะคะ สามารถลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้นะคะ หากคุณสมบัติผ่านเกณฑ์ รวมถึงในส่วนของรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี ซึ่งผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ ก็คือบุคคลทั่วไปที่ประกอบอาชีพอิสระ หรือแรงงานนอกระบบนะคะ ตรงนี้นะคะต้องไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หรือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีรายงานอีกว่าการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญเลยก็คือ เพิ่มการตรวจสอบคุณสมบัติของครอบครัวค่ะ โดยเฉพาะเรื่องรายได้นะคะ เช่น กรณีผู้ลงทะเบียนเป็นแม่บ้านนะคะ ไม่มีรายได้จากการทำงาน หากสามีมีรายได้หรือว่าทรัพย์สินที่สามารถดูแลได้ทั้งครัวเรือน โดยนำรายได้นะคะมาหารเฉลี่ยต่อหัวของคนในครอบครัวแล้ว ยังเกินเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังตั้งขึ้นนะคะ คือรายได้ หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี ผู้ลงทะเบียนที่เป็นแม่บ้านตรงนี้ก็จะไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ สรุปนะคะ คนที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ในระบบประกันสังคม สามารถลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้นะคะ ถ้ารายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี แต่ก็จะต้องไปดูรายได้ในครัวเรือนนะคะ ว่าเฉลี่ยต่อหัวของคนในครอบครัวอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้ารายได้เฉลี่ยต่อหัวของคนในครอบครัวนะคะ เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี ก็จะถือว่าไม่ผ่านเกณฑ์ค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามรูปกระดิ่งแจ้งเตือน เวลามีข่าวสารใหม่ๆมาอัปเดตจะได้ไม่พลาดกันนะคะ